ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูพินิจสมาจารย์หรือหลวงพ่อโด่ วัดนามะตูม ท่านเกิดที่บ้านเนินมะกอก ตำบลนามะตูม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2421 โยมบิดาชื่อแพร โยมมารดาชื่อจีน เมื่อครั้งเยาว์วัย ท่านเป็นคนที่มีสติปัญญาดี ฉลาดปราดเปรื่อง เรียนอะไรก็สามารถจำได้รวดเร็ว จึงเป็นที่รักใคร่ของพ่อแม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2441 ข้าบดีชื่อหวด ได้เป็นผู้จัดการอุปสมบทให้ณวัดนามะตูม โดยมีพระอาจารย์เพ็งวัดหน้าพระธาตุเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ปั้นวัดนามะตูมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์คงวัดประชาระบือธรรมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายานามว่าอินทโชโต เมื่อบวชแล้วท่านก็ได้อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดนามะตูม ได้ศึกษาพระธรรมวินัยและสรรพวิชาต่างๆจากพระอาจารย์ปั้น ประกอบกับท่านเป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี จึงสามารถศึกษาได้แตกฉานอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อโด่ท่านยังได้ออกธุดงค์ไปยังภาคเหนือ และได้ศึกษาวิทยาคมต่างๆกับพระเกจิอาจารย์ที่ท่านพบในป่าอีกด้วย ต่อมาท่านทราบว่าพระอาจารย์ปั้นอาพาธจึงกลับมาดูแลปฏิบัติพระอาจารย์ จนมรณภาพในปีพุทธศักราช 2466 ชาวบ้านและคณะสงฆ์จึงนิมนต์ท่านขึ้นเป็นเจ้าวาดสืบแทน และท่านได้พัฒนาวัดนามะตูมให้เจริญรุ่งเรืองตลอดมา ท่านเป็นพระที่เคร่งปฏิบัติ ช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก และรักษาโรคภัยให้กับชาวบ้านเสมอมา จึงเป็นที่รักใคร่เคารพของชาวบ้านแถบนั้นมาก ในปีพุทธศักราช 2476 ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลนามะตูม ปีพุทธศักราช 2481 หลวงพ่อโด่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ที่พระครูพินิจสมาจารย์ในปีพุทธศักราช 2503 และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอพนัสนิคม และได้รับพระราชทาน พัดยศพิเศษ จปร. ปีพุทธศักราช 2512 ได้รับพระราชทานเป็นพระครูชั้นเอก หลวงพ่อโด่ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ 10 เมษายน ปีพุทธศักราช 2515 สิริอายุได้ 95 ปี พรรษาที่ 74 หลวงพ่อโด่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลายด้วยกัน ซึ่งวัตถุมงคลในแต่ละรายการของท่านได้รับความนิยมของคนในพื้นที่และต่างพื้นที่ และยังรวมไปถึงนักสะสมนิยมพระเครื่อง โดยเฉพาะพระปิดตาหลวงพ่อโด่ได้รับการยกย่องให้เป็นระดับถึงสุดยอดพระปิดตาเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายที่ท่านสร้างจำนวนน้อย เนื่องจากมวลสารมีจำนวนจำกัด ส่วนวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆ ที่ได้รับการกล่าวขานถึง คือเหรียญรุ่นแรก เหรียญสร้างโบสถ์ เหรียญฉลองพัดยศ และพระปิดตาท่านก็ได้สร้างไว้อีกหลายรุ่น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่